สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดียามเช้าพบกับ ช่องน้องใบเตยแฟมิลี่นะคะ เวลาตอนนี้น่าจะประมาณ ถึงเก้าโมงยังพี่มอสประมาณเก้าโมงเนาะ เก้าโมงแล้วเนาะค่ะเนาะสาวน้อยของเราก็ เพิ่งกลับจาก ไปเดินกินหญ้ามานะคะ นี่ค่ะ กลับมาก็ พี่ควานมอสพามาอาบน้ำกินน้ำค่ะ โอ้ สวรรค์ของข้าคือได้อาบน้ำนี่แหละเนาะนี่เนาะคนมักน้ำเนาะ อืม ดูค่ะ มวนบอเดี๋ยวไปเที่ยวข้างนอกมวนบอนี่ค่ะ แม่ใบเตยอาบน้ำเด้อ จ้าเอ๋ เออดูสาวหน่อยเดี๋ยวไปเล่นไปเล่นข้างนอกมาเด้นี่ มวนคักเลยค่ะนุ่มมวนค่ะ เมื่อเช้านี่ออกไปตีหาแล้ววะน้องนาย เออไปเที่ยวทางนอกตั้งแต่ตีหาเด้อจ้าเก้าโมงเพิ่งจะเข้ามาค่ะโอ้ย ไปเดินกินหญ้าพาแม่ใบเตยไปหากินหญ้าอ่อน เดินกินหญ้าเดินกินเครือค่ะเนาะ เออ นี่อาบน้ำสบายใจเลยนะคะ เออ นี่ล่ะกินน้ำแซ่บบ่ได้กินน้ำแซ่บด้วยนี่ กินน้ำไม่หลายผิวจะได้สวยๆนะลูก เดี๋ยวถ้า ล้างให้สะอาดแล้วค่อยเอาครีมป้ายทาอีกเด้อวันนี้ นี่ล่ะทาอีกเด้อลูกเด้อ จะได้น้ำตาหายไหล กินน้ำสายยางก็ได้กินน้ำในถังก็ได้ค่ะสาวน้อยใบบัว สาวหลานแม่จ๋าคือเก่งแท้นะให้กินจังใดก็กินเป็นมื้อค่ะ จ้าเอ๋ จ้าสวยก่อน เร็วไปเที่ยวมาม้วนบ่ พี่มอสขอกินน้ำแน่ <laughs> ขอกินน้ำ แม่ใบเตยก็กินน้ำไม่หลาย กินจังไดก็บ่อิ่มเป็นเนาะโอ้คนมักน้ำเนาะ เมื่อกี้แม่จ๋าเห็นฟันหน่อยหนูนำฟันสีขาวๆนี่ล่ะ เมื่อกี้อาปากเห็นฟันเล็กๆออกมาด้วยออกมาประมาณนิดนึงแล้วค่ะ ไม่น่าละอีหล่าตั้งกินกล้วยเป็นเนาะลูกเนาะเออ อยากกินกล้วย ไปออกกำลังกายวันนี้เดินไป แม่ใบเตยจะถูบ่แม่ใบเตย เวลาพาลูกย่างไปลูกไป ถูต้นไม้แล้วลูกเด้อ ถูต้นบักพร้าวเด้อลูกไป ให้มีแห้งถูไปลูกไป บ่ท่านอิ่ม <laughs> เล่นแล้วลูกอะ เช้าหน่อยแม่จ๋าเนี่ยเช้าหน่อยแม่จ๋า
ไปเลยเฮ้ย เฮ้ย
สาวสาวสาว ไปโดนหัวได้ลูก เออ <laughs> เฮ้ยอีหลาเฉียบอีหลาเฉียบน้ำ ว้ายขี้แตกเอาขี้แตก ขี้ท่าเหมือนกบอีกแล้ว ระบบขับถ่ายดีทั้งแม่ทั้งลูกเลย ว่าทายว่าลูกเห็นเหี่ยวเหี่ยวอย่างเดียว เล่นไม่ได้โซหน่อยเล่นไม่ได้ของแม่ ถ้าผิวว่าแม่จ๋าถ้าขมิ้นให้ เดี๋ยวแม่จ๋าจะท่าขมิ้นให้ เดี๋ยวแม่จ๋าไปเตรียมขมิ้นก็ได้ลูกเด้อเดี๋ยวแม่เอาขมิ้นท่าให้เด้อ
แม่เฮ้ยตายเว้ย เฮ้ยตายเนี่ย
แม่จ๋ แล้วนะจ๊ะค่ะ เตะบอลก่อนเตะบอลก่อน
เฮ้ย
มาแล้วนะ เดี๋ยวพี่บอลเอามาป่ายตาเด้อ จ้าไป
เอาแล้วนี่
มาผิดก่อนแล้วมาผิดก่อนแล้ว แล้วจะข้าค่ะ
ไม่ได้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  ไม่ได้ไม่ได้
มาแม่จ๋าทั้งทีแล้วเร็ว
ไม่ได้
สีหน้าหูหายแล้วเร็ว
เอาแล้วนี่ เอาตายเลย พอยัง
ไปผู้บ่าว
เอาไปต่อเลยเอา
ไปผู้สาว
เฮ้ยล้างไว้
ผู้สาวจังใดเป็นตัวเหลืองสวะ ลูกหล่ะโอ้ย สาวตัวเหลืองตัว
นี่
สาวตัวเหลืองตัวนี้ เออมันคืองาม เท่าไหร่ล่ะเท่าไหร่ สาวตัวเหลืองแล้วสาวตัวเหลืองแล้ว
เอาเนี่ยเอา
ฉันเอาครีมมาทาให้ ครีมทาตาให้ไหน ตาแล้วลูก ไม่ต้องกินเด้อ เป็นจะไปขอบบอลได้ค่ะ เอาลูกบอลมาเล่นปลาลูกบอลลาเด้อ ออกกำลังกายตัวบานไป ไหนไหนมันนี่แม่สิพาไต่ถังมันนี่เร็ว มาแล้วนะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่พี่หลงก่อนแล้วเร็ว พี่ของหลานมาสิแล้วออกกำลังกายหน่อยมา มาเร็วมา มาแล้วออกกำลังกายเร็วเร็ว มา มามา มา ไป ไปมา ไปเล่นไปเล่น อยากยอกอยากยอกอยากยอก
เน่เน่
มาเลย
เน่ เฮ้ย
กินนมก่อนจ้าหนูขอกินนมก่อนจ้า กินนมก่อนนะคะกินนมก่อน เรียบร้อยกินนมแล้วค่ะตอนนี้เนาะ โอ้ย ถ้าขมิ้นให้ นะคะ ยิ้มไป น้องละ ยิ้มแล้วไปเล่นเด้อไปเล่นลูกบอลเด้อไปเล่นไอ้ รอรถให้แม่จ๋าเบิ้งเด้อลูกเด้อ กลับมาจากทุ่งหญ้าแล้วค่ะตอนนี้อาบน้ำให้ทาขมิ้นให้จ้า สาวน้อยตัวเหลืองแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ จ้า แม่ใบเตยให้อีหลากินนมก่อน ให้หลากินนมก่อนเด้อแม่เด้อนะคะเนาะ เป็นคลิป ยามเช้านะคะภารกิจน้องใบบัวและ แม่ใบเตยนะคะในทุกๆวันแบบนี้ละค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่ง ให้น้องใบบัวด้วยนะคะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีพ่อพ่อแม่ ท่านผู้ชม ทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้สวัสดียามเช้าด้วยนะคะ
แห้งมากผมถึงชื่อ เทียบกันด้วยเนาะอยู่นี่แห้ง ก็สวย ตากแดดโดนแต่เพื่อนโดนมันยางของเรื่องฮักแท้เลย มาตั้งตีสร้างเออไอ้เหี้ย